จอย controller ไร้ drift มันมีเหรอ สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับการใช้งานตัวจอย controller และก็อาการซ่อมแซมต่างๆนะครับ ที่ผมเองเอาประสบการณ์มาบอกกล่าวเพื่อนๆกันในตัวคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็เรียกว่า ในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีเพื่อนๆเอาตัวจอย controller ของทาง PlayStation หรือว่า DualSense นะครับมาให้ซ่อมแซมนะครับกับอาการจอย drift เนี่ยพอสมควรนะครับ ซึ่งบางคนก็ซ่อมแซมอาการตาม อาการนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะแยะมากมายนะครับกับอาการจอย drift แต่บางคนก็อยากจะเปลี่ยนเป็นแบบชนิด Hall Effect เลยนะครับกับตัวก้านอนาล็อกชนิด Hall Effect ซึ่งทางผมเองก็ใช้ตัว Joy Controller DualSense ของ PlayStation 5 ที่เปลี่ยนเป็นแบบ Hall Effect จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับวันที่ 29 ธันวาคม ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็เรียกว่าหลายเดือนแล้วนะ เดือน 2 เดือนได้ละ ก็ยังคงใช้งานได้จนมาถึงทุกวันนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด และเพื่อนๆบางคนที่เปลี่ยนไป ก็ยังคงไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ยังไม่ได้รับ feedback กลับมาว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีอาการแบบเพี้ยนๆอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่เรียกว่ามันเจอกับผมแล้วเคสหนึ่งนะครับ อยู่โชคดีที่ว่าผมเองยังไม่ได้ส่งให้เพื่อนๆก่อนนะครับ ผมยังคง test อยู่ ก็ทำการ ใช้งานไปได้สักประมาณสัก 2 วัน นะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่พอเข้าสู่วันที่2นะครับ อาการแบบ เพี้ยนเลยนะครับ อยู่ๆเนี่ยตำแหน่งตัวก้านอนาล็อกทั้งสองฝั่ง มันชี้ขึ้นบนอยู่ในตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับ พร้อมกัน 2 ข้างเลยนะครับ ผมก็ทำการ calibrate เพื่อที่จะให้มันกลับเข้ามาสู่ตำแหน่งกึ่งกลาง แต่ทำยังไง ก็ทำไม่ได้ นะครับ มันไม่ยอมลงมา ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็แวะไปที่ห้างเมกาพลาซ่าไปถามหาช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าไอตัว control มันเนี่ยมันมีปัญหานะครับ โอเค ไม่เป็นไร ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ต่อนะครับ ทั้ง 2 เบ้าเลยซ้ายและขวาเปลี่ยนเป็นคู่ใหม่ ก็ปรากฏว่า เอามาใช้งานได้ก็ปกตินะครับ ผ่านไปได้สักวันหนึ่ง พอเข้าสู่วันที่ 2 อาการเดิมมาเลยนะครับ ชี้ขึ้นไปในตำแหน่ง 12 นาฬิกาอีกแล้วนะครับ ผมก็อ่ะโอเค ก็บอกเพื่อนๆไปนะครับ กับเจ้าของตัวจอย controller ท่านนั้นก็บอกว่าขอเคสนี้ขอเปลี่ยนกลับเป็นแบบปกติก่อนดีกว่าถ้างั้นนะครับ เพราะเราเองเนี่ยยังอาจจะต้องหาสาเหตุกันนิดหนึ่งว่ามันเป็นเพราะตัวบอร์ดของตัวจอย controller ของเพื่อนๆท่านนั้นเลยหรือเปล่า เพราะอันอื่นเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหารวดเร็วขนาดนี้ไงใช่ไหมครับแต่เนี้ยใช้ไปแค่วัน 2 วันอาการมาแล้ว แต่นี้ต้องบอกนะว่าตอนเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยใช้งานได้ทุกอย่างปกติ แต่พอผ่านไป มันเกิดอาการรวนในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวปัญหาทางด้านตัวฮาร์ดแวร์ของตัวก้านอนาล็อกที่เป็นแบบ Hall Effect ล็อตนั้นหรือเปล่าอันเนี้ยก็เลยก็ต้องบอกว่างั้นขอเปลี่ยนกลับเป็นแบบเดิมก่อนดีกว่านะครับที่ใช้เทคโนโลยีแบบเดิมนะครับก็โอเคเขาก็ไม่ว่ากัน มันก็เลยทำให้ผมเองหยิบตัวจอย controller ทุกตัวที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ต่างๆนะครับที่ให้มาทำการรีวิวนะครับหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อเลย ก็มาทำการดูค่า average มันหน่อยแล้วกันว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะมีค่าความคลาดเคลื่อนกันอยู่ที่เท่าไหร่ตัวไหนที่มีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดเนี่ยเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆได้เห็นอาจจะมีช็อกมีอึ้งกันนะว่าเฮ้ยมันมีเหรอมันใช่เหรอนะครับก็ถ้าหากเพื่อนพร้อมแล้วเชิญรับชมพร้อมกันได้เลย เริ่มจากเมนบ้า 0.2 0.3 ต่อไป DualSense Edge 8.5 8.2 ต่อไป Flydigi Apex 4 6.4 8.3 ต่อไป GameSir G7 0.4 0.4 ต่อไป จอย Xbox Original 12.8 12.8 ต่อไป จอยใหม่ ของ PlayStation DualSense แกะกล่อง ของใหม่ ยังไม่เคยผ่านการใช้งาน 8.5 10.0 และตัวไฮไลท์เด็ด ที่ทุกคนต้องอึ้งทึ่งเสียว Storm Controller จาก Coolermaster มีอยู่ด้วยกัน2สีขาวและดำ 0.2 0.2 เป็นไงล่ะครับกับตัวจอย controller ที่ทุกคนอาจจะคาดไม่คิดคิดไม่ถึงนะครับเหมือนกับผมเองนะครับที่ว่าโอ้โห Storm Controller นะครับของทางแบรนด์ Coolermaster ต่ำสุดเลยนะครับอยู่ที่ 0.2 ใช่ไหมครับทั้งสองข้างแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนที่ผมแกะกล่องใหม่ๆเลยนะตอนที่รีวิว รู้สึกว่าจะอยู่ที่ 0.0 เลยนะไม่กระดิกเลยล่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะในตอนนั้นแต่อันเนี้ยมันก็เสื่อมไปตามการใช้งานกับตามกาลเวลานะครับแต่ถ้าเอามาเปรียบเทียบกัน ทุกแบรนด์ที่เอามาทดสอบในครั้งนี้นะครับก็ต้องยกให้ ของ Coolermaster ตัวนี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าตัวค่า average ที่ขึ้นเยอะๆของแต่ละตัวแต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะเป็นอาการดิฟนะเพื่อนๆมันยังคงใช้งานได้มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ การเล่นเกมต่างๆเนี่ยมันรับได้อยู่นะครับรับได้อยู่นะครับแต่ถ้าจะบอกว่าจอย controller ทุกตัวเนี่ยโอ้โห ต่อให้เป็นแบบ Hall Effect ก็ตามมันจะไม่มี drift เลยเหรอหรือว่ามันจะไม่มีการเสื่อมเลยเหรอผมว่ามันไม่ใช่นะครับมันก็เสื่อมไปตามการใช้งานแหละนะครับอยู่ที่ลักษณะของการเล่นเกมของเพื่อนๆด้วยอีกนะครับเพราะแต่ละคนก็อย่างที่รู้ ใช้ในการลงน้ำหนักเนี่ยก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเกมแต่ละประเภทที่เล่นก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับดังนั้นมันมีหลายปัจจัยนะครับที่มาเข้ามาทำให้มันเกิดอาการจอย drift นะครับอย่างเช่นตัวของ DualSense นะครับขนาดแกะกล่องมาใหม่ๆนะครับค่า average ถ้ามาเปรียบเทียบกันกับตัว Cooler Master ตัวนี้นะครับก็ถือว่าห่างกันพอสมควรอยู่ใช่ไหมครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหานะครับดังนั้นดูในเรื่องของตัวการประกันหลังการขายหรือว่าการ service กันหน่อยดีกว่าก็ได้เหมือนกันนะครับในตรงส่วนนั้นนะครับและนี่แหละก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่เอามาบอกกล่าวกับเพื่อนๆกันส่วนคนไหนที่อยากจะลองสัมผัสกันดูหน่อยนะครับกับตัว Joy Controller Storm Controller ของทาง Cooler Master ตัวนี้รุ่นนี้นะครับมีสีขาวกับสีดำนะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปสั่งซื้อกันได้แต่ต้องบอกนะเล่นได้เฉพาะในทางฝั่ง PC และก็ทางฝั่ง สมาร์ทโฟนไม่รองรับบนตัวฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับก็ลองกันดูได้นะครับว่า มัน 0.2 จริงหรือเปล่านะครับประมาณนั้นแต่ผมลองแล้ว แบบนั้นจริงๆนะครับมันเบานะครับเบานะครับถ้าใครไม่เชื่อลองไปดูในตัวรีวิวที่ผมรีวิวกับตัว Joy Controller ตัวนี้กันดูได้นะครับผมทำไว้หลายคลิปพอตัวเลยนะครับก็ สำหรับในวันนี้ 29 ธันวาคมนะครับก็เอาข้อมูลประสบการณ์นะครับกับตัวการใช้งานตัว Joy Controller และก็ตัวงานซ่อมต่างๆเอามาบอกกล่าวเพื่อนๆกันประมาณนี้แหละนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับมีตัว Joy Controller ที่แนะนำนะครับว่าเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันก็เข้ามากริ้งกรางกันได้ในตัวคอมเมนต์ตัวนี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ